ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนพาลงทงลงทาเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็ติดตามยายยายได้เด้อจ้าแฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่าเด้อจ้าเด้อมือนี้มาทั้งหมดทุกคนเด้อจ้าเด้อนี่ มาหาปลา เด้อจ้าเด้อนี่ มาหาปลาที่เก่าไปทำธุระมามาสวยๆเด้อจ้าหมานบ่หมานก็ลุย เอาหา เอา ลุยลุยพี่น้องลุย ป๊าดพี่น้อง เบิ่ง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 มันยังดินเต็มอยู่ เฮ้อ ไม่หยังไม่หยังผุดเล็ดไปผุดล่ะ เอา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  เอาเลยเอาเลยพี่น้องเอื้อ จับ หืมมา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 จับป้าเลย อืม หากบกะ มองหากบมันก็แหงหมดเนาะพี่น้องเนาะมาหาป้าก่อนเด้อจ้าเด้อ ไปรอหากบยายบ่ได้พอโต ยายก็เลยมาเอาคลิปหาป้าเนาะจ้าเนาะมันมันบกน้ำมืด น้ำบกมืดเนาะพี่น้องเอาป้าอีกเขามาเอาป้า มาหลายพุ่นวะอืม ตาทองก็เลยพากันมาเอาเทิงลูกเทิงหลานเลยเอารัวๆไปเลยวันนี้ พากันหูจับป้าบ่เนาะ หนูนกหนูก็บัว <laughs> น้องนั่น เอาเออ อืม อืมหาหา <laughs> มามาเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามยายแน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ยาย อ้าว ยายก็หาแถวนี้เลาะๆเละๆแถวนี้เลยจ้า
พ่อเศร้าฮิเหรอลูก
เบิ่งเออจับให้เพิ่นเบิ่งแน่ตรงใหญ่ๆงามๆ <laughs> เออเอาดันดีน้องเออนี่เห็นบ่
ปลาขาว
ปลาขาว เออ
ไอ้
เอาเอาลุยลุย
ผ้าคอถูกบาดยาโอ
อืม้
ยลุม
<laughs>
ตกขาก็บ่ได้
ลูกเอื้อ บ่ได้
เบิ่งที่หลับจะขอยางไปพระโคอยู่
เอาเปิดเท่าเออ เท่าไห
นี่โน่น
จะไปดูไปมันได้ดอกมด
อืม ก็หา
มันโลม ต้องลูกหา
ไปให้ป้าคอหลุด
หาใจเย็นๆป้าคอได้เถาป้าคอจะรุดได้
ให้ป้าคอหลุด พ่อป้าคอเห็น
เจ้า
ป้าคอหลุด
ป้าคอจะรุดได้เจ้าหันดากมาเถอะพี่
รุดไปไหนเน็บไว้อยู่ เน็บบางอย่างนี่
นั่น
บ่ได้ปล่อยแล้ว
อืม ถ้าพุ่นมีบ่
มา
เอา
นั่น
นั่นนั่น อู้แดดห้องแดดฮ้อน <laughs> โทรศัพท์ ดำไปเลยสินอกนั่นป้ายังไงดีเนาะลูกเอ้าเออ เออ
กูมีกุ้งนะครับ
แล้วมีกุ้งน้ำเออเอาไปก่อยเนาะลูกกุ้ง อืม เห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะเอ้าคุ้มคุ้ม
ไปยองนี้ได้บ่นี่
อืม
คุ้มให้ได้นะ
ท่านบ่
เออเออ นั่นได้บ่
เออมีแต่ตรงนี้ <laughs> แต่ว่า <laughs> เออ
จับปลาเป็นบ่นอน
น้องนั่น นั่นนั่นพี่เต้นมาพี่เลยลูก ท่านบ่ โอ้ย เอา <laughs> บ่ เห็นบ่
ปลายังนี่
ปลาคอปลาคอบ่
โอ้ยมัน
เอา ลุย
อุ้ยอุ้ยบนที่หลาดูด
อืม
ดูดหลานมาคงสวย
เอา มีแต่ปลาคอตัวงามๆปึ๊บปึ๊บ ท่านบ่ รู้อีก
มันเจ็ดพูด
อ๋อได้บ่บ่เห็นซ้ำ หายอีกแล้ว นั่นนั่นตัวใหญ่โอ้ พอแล้วเออ
จืบดีครับ
ปลาคออืม อืม นกนั่นบินบืนมาละบินมาละเท่าพุ่นนะ
โอ้ยจะมายองคุย
อย่ายก
มันไปวันไหนวะ
มันมีแต่ตัวน้อยๆตัวกำลังถอดแสบ เนาะเฒ่าเนาะ เฮียกันขาจับป่าสิซะ
ต้อง
นั่น
น้ำปลา
อ่ะ คุณนั่นนั่นเนี่ยดินดินอยู่ในขาเจ้าเฒ่า
ไอ้ มันดีอยู่ไส
ขาขา
ไห ไห
คุณใส่คุณ
ไห
จับจับ
ปลา
นั่นป้าจับ ขี้ต้มมันหลาย ปาดไถตัวใหญ่ อือบาดละอือ อือ
โอ้ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิท้ายเอาก่อน นี่
น่าบอก
จับจีล่ะ
เออ
เอา ข้าแต่น้องนั่นอยู่ เอาลุย นั่นดินอยู่นั่น เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ถ่ายไก่ไหมเด้อ โอ้ <laughs> อืมนั่น ปลาหมอปลาหมอคือปลา ปลาเข็งบ้านเรา ปลาช่อนคือปลาคอ
ปลาคออยู่ในผา
ปลาขออยู่ในผา <laughs>
นั่นมาหาหลัด
เลย เอาหาในกันเลย เอา ปลาคองปลาดุก
ตัวนี้บ่เห็นน่ะป้า
นั่นนี่โมโตงามๆเลยพี่น้อง นั่นมันดูดเลิกเนาะปลาเข็งนะวันนี้ปลาดุกนะปลาคอ โอ้ปลาช่อนเออเอา ใส่คุเลย เอามามามาลุ่นเลยพี่น้อง มาเอาสิได้หลายบ่มือนี้
ได้ ได้หลายก็ได้น้อยแหละ
หาปลามีปูก็หาปูมีปลาก็หาปลา เออหากินยากเด้อพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮานี่
บ่ยาก
เออบ่ยากคันมีน้ำ
บ่ไม่น่าบ่ซักคือบ่อนเต็มอยู่นี่บ่อน
<laughs>
เลิก
มันดูดลึก มันมีขี้ต้มเด้ ไปลุยลงต่อ พุ่นมันดีดอยู่พุ่น รุ่นมึงบวงนี่จะได้หลายอีกบ่ ห่อนแห้งเว้ย เอามันดิ้นดิเอา
เจ็บแล้ว
ไอ้เอื้อนเอื้อน เอื้อน <laughs> ทันบ่มันดิ้นมันดิ้นขึ้นไปนะ ป๊าดมีตัวใหญ่ๆพี่น้อง <laughs> รัว เออ <laughs> ความจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้อย่ามาเรียกค่อยลำใหญ่ เก็บเอาไว้ในใจทุกวันนะเถ่าเด้อ เท้า เก็บเอาไว้บ่ เป็นหยัง
โดน
<laughs>
เก็บไว้อยู่จ้า
เก็บไว้เฮ็ดหยัง <laughs> บกแล้วบกแล้ว เลยเอาในกันเลย นั่นป้ามันขึ้นในหลัง
เอ้ยป้ามันขึ้น
อืมน้ำมันเลิก
มัน
อู้เนี่ย
มันคอยหาบ่
นั่นมีมีตัวปลาคอตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องฮะ
จับจะไหนไว้แท้ มันปีน้ำอยู่
อืมยังดินเต็มอยู่ ตัวมันเลิกพูนพออีกล่ะ หล่นมาอีกเลย
น้ำป้าอะไรไม่ท
เอาอยู่ในโรงเอา ก็นี่เลย
อืม อืม
อืม ปลาเข็งหรือปลาหมอมามามา พี่น้องมาเล่นขี้ต้มด้วยกันมาเจ็บแอว มาลุยด้วยกันมื้อนี้ลุยนั่น เห็นบ่
จะไปบันไดบูบัน
ขี้ต้มเลย <laughs>
ไปบันไดบูตุนมันกูสาออกไปแล้วบุ ว่าให้จับ
เอา หาช่วยกัน
นู้นนั่นนั่นนั่นเพราะ
อืมอืมอืม
เอาเหรอจับมาไหน
อืมอืมเอา
จับปลาสองมือ นี่ก็สามโต
โอ้ยนอกเลยพี่น้องเครื่องมันดำ
นี่ก็สามโต
เนี่ยบ่เห็นหง คือเก่า
ป้ามันดุดลึก ลม
น้องนั่น
ลงไปรถ
เอา
โอ้ยเนาะ
มันนี่ลีเนาะน้องนั่นเนาะเอาเลยลุย ให้มันจับให้มันได้เด้อลูกนั่น
เรื่องแม่กับสร้าง
ได้บ่มานี่
เรื่องแม่กับสร้างมันป้า
เอา
มันบ่หูมันโตดอก
กำลังเตะถอด เจ้านี่มันทำ <laughs> อ๋อ
มันบ่มีลมมาหอด
นั่น พี่ข้างพี่ดิ
ลูก
เขาใบใส่ตีนไว้ใส่มือ
แม่อยู่
อืมอีหลีว่ะ
เออใส่ตีนมันบ่หู
โอ้ย
นี่เก้ายังซี่
นี่ก็มี
<laughs> หาป้านะพ่อนับเต็ดนับเดือนนี้ <laughs> คือทางเพิ่นเออที่น้องมื้อนี้ลูกหลานมาหลาย เออ
ดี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 โอ้ยงานตัวใหม่นะลูก
<laughs> บ่ต้องซีเรียส ได้หยังก็นั่นเลยเฒ่าเอ้ย
เห็นบ่อีหลี
มื้อนี้
จะคอยงัด
อืม <laughs> มื้อนี้หามวนๆไปเลยบ่ต้องซีเรียสได้เฒ่า
เออ อย่าไปหยอกน้อง มัน เขาทายเยี่ยงอย่างอยู่ดี
อีเอ้ยเอะอะ
เอาเอา
นั่น
เดี๋ยวมาดึงลงเอา
เอาทีละเอิ้นน่ะปะคอเอาโอ้ยพี่น้องอย่าท่านอย่าท่านอย่าท่านเดี๋ยวสิทายอันนี้เบิ่งเดี๋ยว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 
เอาป้าเอา อย่าเด้อลูกอย่าเด้อ อย่าดีๆเด้ออย่าดีๆเด้อ
เอื้อนั่นเอื้อนั่นเอื้อนั่นนี่ เอื้อนั่นนั่นเอื้อนั่นตบบังหูมันเลยลูก
โอ้
ไอ้มันตบเลยมัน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 เก่ง
อืม
เอื้อ คู่แล้ว
นี่ป้าดุดอยู่นี่ เห็นบ่
เอาดึงขึ้น
ป้าดุดแซวอยู่นี่
อืม เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ย หายมันป่า
เอา
ดุดลงไปบนได
เอาดึงออกแห้งๆ
ดึงออกจะได้ โอ้ยเดี๋ยว
เอา
มันจูบไว้
อืม
ขานี่ มันเอาออกมาได้
โอ้ยรัวๆไปเลยพี่น้อง
เห็นบ่ ดูขา
โอ้ย
ตาหน้าอุ้ยเนาะ
ขา
มองลงอีกบึงมันมัน
ให้เบิ้งเอามาอ่างมึงสิล่ะ
ออกมาหลวง ออกมา ออกมาลูก
ไม่พอเร็ว
เห็นบ่
ป้ามันดูดเห็นบ่เต็มอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่มีแต่ปลาดุกงามๆ เร็วๆ เดี๋ยวออกนั่นเออ เกี่ยวมึง อืม
น้ำก็ดูตัว
ดุดลงต้มตัว
น้ำก็
อืมพี่น้อง <laughs> ต้มก็ต้มเลยเอาโผลนั่นนั่นออกไปละพุ่น
เอาออกยังเพาะน่ะ เอาออกเด้อ
น้องนั่นจับไปหมดแล้ว
นะ
นั่นเพาะ
<laughs> น้องนั่นมันเก่งไหนมันจับไปหมดแล้วนี่
นะ
อืม
จริงที่ใหญ่นี่
เก่งคือใหญ่
ใหญ่มันตก
น้องนั่นเก่งเก่งไหนบ่มีซ้ำโอ้ยน้องนั่นมันจับเด็ดๆตัวใหญ่ๆ
ใหญ่มันตกเลย ใหญ่มัน ใหญ่มันตกแต่หูเลย
ใคร
จับเลยใหญ่นี่
เนี่ยป้าหยัง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ปลาดุกตัวงามเนาะเถ่าจักโตเถ่า
เฮ้ยสองตัว
โอ้สองโตโอ้น้องนั่นเหยียบไว้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เลย
อืม
คนละโตเลย
ตัวสวยๆเลยนะ
อืม
อี
นั่นเอา เอาใส่คู่
โอ้ยเนาะเอ
อืมเอา
้ ยยัง
จากเราไปเฮือน
น้ำลงมา ป้าไปลงมา
ไปบัดนี้เอาไปล้างหมานหมานรัวๆเลย วันนี้ เอาขึ้นมาล้างเลยจ้าบัดนี้ล้างให้มันงามๆก่อน นี่ ปาด
มาพี่น้องเดี๋ยวสิไปล้างมันนี่
เอาไปล้างก่อน ป้าหยังล่ะ ปลาเข็งหรือปลาดุก
เพ่งไปเพ่ง
ปลาหมอ เอางามๆนี่พี่น้องเดี๋ยวมาเทสักคู่บัดนี้ ไปเฮือนได้แล้วไปเฮือนได้แล้ว เท นี่พี่น้อง ปาดพี่น้องเอเล่อีกแล้วนี่ นี่หมานหมานหมาน เฮ้ยไปทอดกินกับตำสมบงฮวงจะเม็ดเสบเนาะพี่น้องเนาะ มามาแพนครับทุกผู้ทุกคนมาในยายเด้อ ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้านี่ยายได้หลายอยู่มื้อนี้เดี๋ยวปลาเค็งเด้อจ้ายายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ยายยายด้วยดีเสมอมาถ้าได้ผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
รักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บจะคอยติดตาม
สวัสดีค่ะ
ยายอีก
ติดตามในเพจ ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ ยายจาไมก้า พาม่วน
พาเมื่อยจ้า
<laughs> บ๊ายบาย จุ๊จุ๊บ
ผ้ายาง